สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องปิดช่องไวรัสฆ่าโลก เป็นเรื่องราวของทนายคนหนึ่งที่เขานั้นทั้งเสพยาทั้งเจ้าเล่ห์และรอบจัด โดยเขามีคู่หูอยู่คนหนึ่งและทั้งสองคนก็จะหากินกับคดีการว่าความที่เล็กๆ โดยอาศัยความเหลี่ยมจัดและความเจ้าเล่ห์ของเขาเอง จนวันหนึ่งเขาได้เข้าไปพัวพันกับคดีคดีหนึ่งซึ่งเป็นคดีระดับโลก และหากเขาทำคดีนี้ได้สำเร็จ เขาจะสามารถช่วยชีวิตคนในอนาคตได้อีกเป็นล้านๆคน ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเรื่องจริงด้วย เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่พยาบาลห้องฉุกเฉินคนหนึ่ง ในขณะที่เธอเข้าเวรอยู่ก็ได้มีผู้ป่วยฉุกเฉินคนหนึ่งซึ่งผู้ป่วยคนนี้เสพยามาเกินขนาด เธอจึงได้ฉีดยาระงับประสาทให้กับผู้ป่วยคนนี้ แต่ผู้ป่วยก็ได้ดิ้นแรงมากทำให้การฉีดยาของเธอนั้นลำบาก แต่เมื่อเธอฉีดยาเข้าผู้ป่วยเสร็จแล้ว เข็มที่ฉีดยาเข้ากับผู้ป่วยกลับมาทิ่มที่นิ้วของเธอ เธอจึงได้รีบไปล้างมือทันที จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ไมค์ไว้ทนายหนุ่มคนหนึ่ง เขากำลังเสพยาอยู่กับสาวๆ และพยายามคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะว่าความยังไง เพราะมีหนึ่งคดีที่เขาต้องขึ้นว่าความให้กับลูกความของเขา จึงได้โทรปรึกษาเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่ามาร์คคัสเซน เมื่อได้รับคำปรึกษาจากมาร์คมาแล้วเขาก็ได้มั่นใจ และพรุ่งนี้เขาก็เตรียมออกว่าความ เมื่อการว่าความมาถึงคดีนี้มันก็เป็นคดีเล็กๆ โดยการพูดที่ฉะฉานรวมถึงการเจ้าเล่ห์ของไมค์ทำให้เขาสามารถโน้มน้าวศาลให้เป็นไปตามที่เขาคิด และสุดท้ายเขาก็ชนะคดี แน่นอนว่าเมื่อชนะคดีเสร็จเขาก็ได้ไปจัดปาร์ตี้ที่บ้านของเขาทันที ในขณะที่เขากำลังสนุกกับปาร์ตี้ เพื่อนของเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดาริลก็ได้เข้ามาหา โดยดาริลมาเสนองานว่าความคนหนึ่งให้กับเขา ซึ่งเป็นการว่าความพยาบาลคนหนึ่ง และขอให้ไมค์และมาร์คลองเข้าไปเจอพยาบาลคนนั้นหน่อย ซึ่งทั้งสองคนก็ตกลงว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเจอเธอ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมากลางปาร์ตี้ ซึ่งคนที่ยิงเธอก็มีชื่อว่าเจมี่ซึ่งเป็นภรรยาของไมค์เธอนั้นโกรธมากและไมค์จึงได้ยอมขอโทษเธอ จากนั้นเธอจึงบอกว่าเธอจะหย่ากับไมค์ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เธอคงจะทนพฤติกรรมของไมค์มานานแล้ว และจากนั้นงานเลี้ยงก็ได้เลิกลาทันทีเช้าวันรุ่งขึ้นไมค์และมาร์คได้เดินทางไปหาพยาบาลคนนี้ ซึ่งเธอก็เป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินเมื่อตอนต้นเรื่องเธอมีชื่อว่าวิกกี้ จากเหตุการณ์ที่เธอโดนเข็มทิ่มมันผ่านมาแล้ว 3 เดือน เธอได้รับเชื้อเอดส์มาจากอุบัติเหตุครั้งที่แล้ว ซึ่งหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุทางโรงพยาบาลก็ได้ให้ค่าสินไหมเธออย่างครบถ้วน แต่เธอได้เอาสิ่งประดิษฐ์ที่เพื่อนของเธอประดิษฐ์ขึ้นมาให้กับเขาทั้งสองคนดูมันเป็นเข็มฉีดยา ที่เวลาฉีดเสร็จแล้วเข็มมันจะหูเข้าไปภายในหลอด มันจะไม่มีทางเกิดอุบัติเหตุแบบเดิมซ้ำได้ แต่เธออยากฟ้องร้องเหล่าโรงพยาบาลที่ไม่ยอมใช้เข็มนี้ เพราะกรณีพยาบาลด่านหน้าโดนเข็มทิ่มจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้จนถึงการมีคนเสียชีวิต มันไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวที่โดน แต่มันแทบจะเป็นเรื่องปกติที่พยาบาลด่านหน้าต้องโดน สิ่งประดิษฐ์นี้มันจะช่วยชีวิตคนได้เป็นล้าน แต่โรงพยาบาลกลับปฏิเสธที่จะใช้มันทำให้เธออยากหาวิธีฟ้องร้องโรงพยาบาลเหล่านั้น ที่เลือกเมินที่จะใช้สิ่งที่มันจะสามารถช่วยชีวิตคนได้เยอะ แต่ไมค์ก็ได้บอกกับเธอว่า แต่คดีนี้น่ะทางโรงพยาบาลทดแทนสินไหมให้กับเธอครบถ้วนแล้ว ส่วนการที่เธออยากฟ้องร้องให้เป็นคดี ตอนนี้ทำได้มากสุดก็คงเพียงแค่การเรียกร้องเท่านั้น แต่เธอก็พยายามขอร้องทั้งสองคนให้ลองหาวิธีให้หน่อย ซึ่งทั้งสองคนจึงได้ออกมาจากบ้านของวิกกี้ ซึ่งไมค์หลังจากที่ออกมาไมค์ก็ได้บอกว่าอยากไปเจอนักประดิษฐ์คนนี้หน่อย แต่มาร์กนั้นก็กลับไม่สนใจเลย ไมค์จึงได้บอกกับมาร์กว่าถ้ามาร์กยอมไปเจอนักประดิษฐ์กับเขาแล้วก็ เดี๋ยวไมค์จะยอมทำงานถึง 3 วันเลยวันละ 8 ชั่วโมงโดยที่ไม่บ่น ซึ่งมาร์กก็ยอมตกลงทันทีทั้งสองคนจึงได้มาเจอนักประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าเจฟฟี่ เจฟฟี่เขาได้เล่าให้ฟังว่าที่เขาประดิษฐ์เข็มนี้ก็เพื่อวิกกี้ เขาเป็นเพื่อนสนิทกับวิกกี้เขาไม่อยากให้คนอื่นมาโดนแบบวิกกี้อีกต่อไป แต่สิ่งที่เขาประดิษฐ์ออกมามีเพียงโรงพยาบาลเดียวเท่านั้นที่ใช้ ซึ่งโรงพยาบาลนี้ใช้มาแล้ว 2 ปี ตลอด 2 ปีไม่มีพยาบาลคนไหนโดนเข็มตำอีกเลย มาร์คจึงได้ขอให้เจฟฟี่ลองไปเสนอโรงพยาบาลอีกสัก 200 แห่งดูหน่อย แต่เจฟฟี่ก็ได้เอาหลักฐานมาให้ดูว่าเขาเสนอไปตั้ง 2,000 กว่าโรงพยาบาล ทุกโรงพยาบาลไล่เขาออกมาหมด จึงอยากจะถามทั้งสองคนว่าเรามีทางที่จะฟ้องร้องโรงพยาบาลฐานไม่ซื้ออุปกรณ์ช่วยชีวิตคนได้ไหม ไมค์จึงได้กลับมาคิดที่บ้านและก็ได้เสพยาไปด้วย แต่หลังจากที่คิดได้ไม่นานเขาก็ได้เข้าไปนัวเนียกับสาวๆของเขาต่อ และจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่วันต่อมา ไมค์ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลหลายแห่ง ทั้งไปถามข้อมูลจากพยาบาลว่าใน1ปีมีคนโดนเข็มตำมาแล้วกี่คน ซึ่งตัวเลขมันก็น่าตกใจมาก ตกประมาณปีละ 800,000 คน ไมค์จึงได้ไปหาแผนกจัดซื้อเพื่อเสนอเข็มที่เขาได้มาเพื่อให้พวกเขานั้นซื้อไป แต่ฝ่ายจัดซื้อทุกโรงพยาบาลกลับบอกว่าพวกเขาไม่อยากดูเข็มนี้ และไม่อยากให้ไมค์เอาเข็มนี้ให้กับพยาบาลดูเพราะพวกเขาจะอยากใช้ เพราะตามสัญญาจัดซื้อของทางโรงพยาบาลทำให้พวกเขาไม่สามารถซื้อเข็มนี้ได้ทำให้ไมค์ได้กลับไปที่บ้านพร้อมกับหาหลักฐานที่เขาพอจะหาได้ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ขายเครื่องมือทางการแพทย์ พวกเขาได้ผูกขาดการซื้อขายอุปกรณ์ทางการแพทย์กับองค์กรเภสัชกรรม ซึ่งบริษัทนี้มีชื่อว่า United Medical Health มีการจ่ายสินบนให้กับทางเภสัชให้เภสัชนั้นผูกขาดการซื้อขายกับพวกเขา และองค์กรเภสัชกรรมก็ได้สั่งไปทุกโรงพยาบาลให้ซื้อของกับบริษัทนี้เท่านั้นทำให้แต่ละโรงพยาบาลไม่สามารถซื้อเข็มที่เจฟฟี่ผลิตขึ้นมาได้ แต่ไมค์ก็ได้หาหลักฐานเพลินไปหน่อยจนเขาไม่ได้ไปที่บริษัท ซึ่งตอนนี้บริษัทนั้นยุ่งมากมาร์กนั้นทำงานอยู่คนเดียว มาร์คพยายามให้เลขาโทรหาไมค์ให้มาช่วยงานแต่ไมค์ก็ไม่รับสายเลย จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปถึงกลางดึก ในที่สุดมาร์คก็ได้ติดต่อไมค์ได้ ซึ่งมาร์คก็ได้โกรธไมค์เป็นอย่างมาก ว่าไมค์นั้นเบี้ยวนัดเขาและไม่ยอมมาช่วยงานเขาเลย ซึ่งวันต่อมาไมค์ก็ยอมที่จะไปขอโทษมาร์คที่ออฟฟิศพร้อมกับบอกข้อมูลคดีเภสัชกรรมนี้ให้กับมาร์คฟัง ว่าคดีนี้มันเป็นคดีใหญ่และเป็นคดีที่น่าสนใจมาก ถ้าพวกเราทำคดีนี้ผ่านและชนะแล้วก็ รับรองว่าสำนักงานทนายของพวกเรานั้นได้แจ้งเกิดแน่นอน มาร์คก็ได้พยายามเตือนไมค์ว่าคดีนี้มันอาจจะต้องใช้เงินมากเกินไป ซึ่งสำนักงานของเราไม่มีเงินมากขนาดนั้น ถ้าจะทำคดีนี้แล้วก็ขอให้ทำเพียงแต่ที่เราไหวเท่านั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ไหวแล้วและเงินทุนไม่พอ ก็ขอให้หยุดคดีนี้ซะ ซึ่งไมค์ก็ยอมรับปากว่าจะหยุดทันทีถ้าพวกเราไม่ไหวแล้ว พวกเขาจึงได้ยื่นเรื่องฟ้องศาลทันที โดยฟ้องไปที่บริษัท United Medical Health ว่าพวกเขานั้นผูกขาดการซื้อขายกับองค์กรเภสัชทำให้ทุกโรงพยาบาลต้องซื้อของราคาแพงและไม่ได้คุณภาพ โดยการฟ้องรอบแรกพวกเขาจึงได้นัดคุยกันก่อนที่บริษัท United พวกเขานั้นมีทนายหลายคน และทนายที่มาคุยครั้งนี้ก็มีชื่อว่าทนายไพลพร้อมกับให้ทนายและนักข่าวคนอื่นๆมาร่วมฟังด้วย ส่วนฝั่งพระเอกที่จะมาคุยในคราวนี้ก็จะมีไมค์ มาร์ค และเจฟฟี่ ไมค์เขาได้นั่งอยู่บนรถและเขาก็ได้เสพยารอกับผู้ช่วยสาวของเขา และพยายามบอกให้ผู้ช่วยสาวปลุกเขาหน่อยอย่าให้เขาหลับ เพราะถ้าเขาหลับเดี๋ยวซวยเดี๋ยวจะไปคุยไม่ทัน แต่พอเริ่มการประชุมขึ้น ก็มีเพียงมาร์คและเจฟฟี่เท่านั้นที่โดนสัมภาษณ์ ไมค์นั้นเขาได้นอนหลับอยู่บนรถ ซึ่งเลขาของเขาก็ได้หลับด้วยเช่นกัน เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องประชุมทันที แต่เมื่อเขาไปถึงการประชุมก็ได้จบลงแล้ว ไมค์จึงได้เข้าไปทักทายทนายไพลว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันในศาล และได้ไปโกหกมาร์กว่าที่เขามาสายเพราะเขาไปคุยกับนักข่าวคนหนึ่งที่จะทำข่าวให้เราอยู่ และเมื่อจบการประชุมในวันนี้แล้ว ไมค์ก็ได้ไปซื้อยากับเด็กคนหนึ่งโดยที่ไม่รู้เลยว่ามีคนสะกดรอยตามไมค์อยู่ จนในที่สุดวันขึ้นศาลก็ได้มาถึง ไมค์นั้นเรียกร้องต่อศาลไปทั้งหมด 21 ข้อ โดยบอกว่าบริษัท United Medical Health ได้ทำการติดสินบนกับองค์กรเภสัชกรรม เพื่อให้องค์กรเภสัชกรรมไปควบคุมโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง เพื่อผูกขาดการซื้อขายกับบริษัท United Medical Health เป็นเวลา 10 ปี ถ้าเราลองไปค้นเอกสาร 10 ปีย้อนหลังแล้วก็พวกเราต้องเจอหลักฐานแน่นอน แต่ศาลกลับอนุมัติคำร้องขอไปเพียงไม่กี่ข้อ แถมการค้นเอกสารก็อนุญาตให้ค้นเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น เมื่อจบศาลรอบแรก ไพลซ์ก็ได้นัดทั้งสองคนไปคุยที่ร้านอาหาร และไพลซ์ก็ได้เตือนทั้งสองคนว่าบริษัท United Medical Health ซึ่งเป็นบริษัทลูกความของไพลซ์พวกเขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่มีเงินทุนไม่จำกัด พวกเขามีนักการเมืองมีผู้ช่วยมากมายที่คอยช่วยเหลือพวกเขา แต่ฝั่งลูกความของไมค์และมาร์คนั่นก็คือเจฟฟี่ เขาเป็นแค่หมอนักประดิษฐ์คนหนึ่งที่ไม่มีเงินทุนอะไรเลยทำได้เพียงแค่ออกของเงินทุนกับคนอื่นไปเรื่อย และที่เจฟฟี่ได้นายทุนคนเดียวก็เป็นเพราะว่าบริษัท United Medical Health อนุญาตให้ ซึ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือของพวกเขาหมดแล้ว และบอกให้ทั้งสองคนถอยไปซะก่อนที่ชื่อเสียงของทั้งสองคนจะพัง ซึ่งไมค์ก็ได้บอกกับไพลว่าขอบคุณที่เตือน จากนั้นไพลก็ได้ลุกไปทันที มาร์คได้กลับมาที่ออฟฟิศและเลขาของเขาก็ได้เข้ามาแจ้งว่า ตอนนี้สำนักงานของเราค้างค่าไฟและค่าโทรศัพท์ ซึ่งเธอยื้อไว้ได้เพียงแค่วันจันทร์เท่านั้น และนายทุนของเจฟฟี่ที่ตอนนี้ให้เงินทุนกับเจฟฟี่ที่มีเพียงแค่องค์กรเดียวก็ได้ถอนตัวไปแล้ว ซึ่งพวกเขาไม่เหลืออะไรแล้ว มาร์คจึงได้ตัดสินใจบอกให้เลขาของเขา ส่งคดีนี้ไปให้กับสำนักงานทนายความอื่นทำซะ เพราะส่วนตัวของพวกเขาไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้อีกแล้ว ในฝั่งของไมค์ที่กลับมาที่บ้านบ้านของเขาก็โล่งโจ้งไปหมดเพราะภรรยาของไมค์เจมี่ได้มาเก็บเฟอร์นิเจอร์ออกไปหมดและวันต่อมาพยาบาลห้องฉุกเฉินที่ติดเอดส์เธอก็ได้นัดไมค์ไปเจอที่โรงพยาบาลซึ่งตอนนี้วิกกี้อาการทรุดลงเธอได้เอาเอกสารของบริษัท United Medical Health ที่เธอรวบรวมได้ภายในโรงพยาบาลนี้มาให้กับเขาโดยเธอขอให้เพื่อนๆในโรงพยาบาลช่วยหามาให้กับไมค์ไมค์จึงได้รีบเอาเอกสารนี้กลับไปที่สำนักงานทนายความของเขาทันทีที่ไมค์มาถึงมาร์คก็ได้เข้าไปคุยกับไมค์ว่าตอนนี้พวกเรานั้นแทบจะไม่มีเงินแล้วเราใช้เงินในสำนักงานของเราไปมากมายในคดีนี้แถมตอนนี้ภรรยาของมาร์คก็กำลังจะคลอดลูกเธอก็ยังจำเป็นต้องใช้เงินอีกถ้าเรายังเดินหน้าคดีนี้ต่อแล้วก็พวกเราต้องไม่เหลืออะไรแน่นอนแถมคู่แข่งยังมีเงินแบบไม่จำกัดเราไม่มีทางชนะเลยแต่แล้วอยู่ๆเลขาก็ได้เข้ามาบอกว่าท่านสสคนหนึ่งเรียกพวกเขาเข้าไปพบไมค์มาร์คและเจฟฟี่จึงได้เข้าไปคุยเรื่องเข็มฉีดยานี้กับท่านสสซึ่งเธอห่วงเรื่องความปลอดภัยของทางโรงพยาบาลและเธอจะผลักดันโครงการของเจฟฟี่อย่างเต็มที่ทั้ง3คนดูเหมือนว่าจะได้เห็นทางสว่างไมค์จึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนและเขาก็ได้เข้าไปเสพโคเคนในนั้นพอออกมาบอดี้การ์ดของสสก็ได้เรียกตัวเขาเข้าไปพบอีกครั้งสสบอกว่าซึ้งใจมากที่พวกไมค์ทำคดีนี้แต่อยากให้ไมค์และมาร์คส่งเจฟฟี่ไปอยู่กับสำนักงานทนายคนอื่นพร้อมบอกไมค์ว่าโคเคนติดที่จมูกของไมค์และยื่นทิชชู่ให้เขาท่านสสบอกว่าเราไม่มีทางส่งคนอย่างไมค์ขึ้นไปพูดในวุฒิสภาได้เลยตัวไมค์นั้นขาดคุณสมบัติถ้าเราจะเดินคดีนี้ให้สำเร็จไมค์ต้องถอนตัวจากคดีแต่ไมค์เขาก็ได้ขอโอกาสเพราะเขามองว่าคดีนี้เขาทำมาเยอะแล้วและเขาขอโอกาสเขาจะกลับไปบำบัดท่านสสจึงบอกว่างั้นจะให้โอกาสไมค์กลับไปบำบัดและห้ามให้ไมค์นั้นทำผิดพลาดเด็ดขาดและหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บริษัท United Medical Health ประธานบริษัทได้คุยกับทนายไพลว่าได้ยินข่าวว่าพวกไม้น่ะเข้าไปคุยกับสสแล้วให้ไพรีบทำอะไรสักอย่างซะก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายแต่หลังจากนั้นไม่นานวิกกี้เธอก็ไม่สามารถทนต่อโรคเอดส์ได้และเธอก็ได้เสียชีวิตลงไมค์จึงได้พูดต่อหน้าศพของเธอว่าเขาจะแก้แค้นให้เธอโดยการชนะคดีพวกนี้ให้ได้ไมค์ได้เดินกลับมาที่รถแล้วก็ได้นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งแต่แล้วก็ดูเหมือนว่ามีชายคนหนึ่งจะเดินมาหาเขาที่รถไมค์จึงได้รีบสตาร์ทรถและรีบกลับไปที่ห้องไมค์ได้มาหาเพื่อนของเขาเพื่อซ้อมบทในการพูดกับนักข่าวแต่แล้วอาการขาดยาของเขามันก็ได้เริ่มขึ้นจนเขานั้นหมดสติลงในห้องน้ำไมค์นั้นโดนหามส่งโรงพยาบาลทันทีมาร์คได้รีบมาหาไมค์แต่ว่าโรงพยาบาลก็ได้แจ้งว่าตอนนี้ไมค์มีอาการขาดยาอย่างหนักเพราะเขานั้นใช้สารเสพติดและเขาก็ได้หักดิบจนทำให้เขามีอาการแทรกซ้อนเยอะซึ่งมาร์คที่รู้เรื่องเขาก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากว่าเพื่อนของเขานั้นใช้ยามาร์คได้นอนเฝ้าไมค์จนไมค์นั้นได้ตื่นขึ้นและไมค์ที่ได้สติแล้วเขาก็รีบแต่งตัวเพื่อไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทันทีโดยบทสัมภาษณ์ก็เกี่ยวกับเข็มนิรภัยซึ่งคนที่นั่งฟังบทสัมภาษณ์อยู่ด้วยนั่นก็คือไพล ไพลเขารีบโทรหาใครบางคนทันทีจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนเช้ามาร์คได้เข้ามาบอกกับไมค์ว่าตอนนี้ลูกสาวของเขานั้นคลอดแล้วและอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้สสได้เงินสนับสนุนจากบริษัทยูไนเต็ดทำให้ตอนนี้เธอคงไม่ช่วยคดีของพวกเราแล้วทำให้ไมค์สิ้นหวังเป็นอย่างมากจนได้กลับไปใช้ยาเพราะโอกาสชนะของพวกเขามันแทบจะเป็นศูนย์ไปแล้วและไพลจึงได้เรียกพวกเขาเข้าไปคุยว่าตอนนี้บริษัทลูกของบริษัทยูไนเต็ดต้องการจะซื้อสิทธิบัตรเกี่ยวกับเข็มฉีดยานิรภัยซึ่งพวกเขาให้มูลค่าที่เยอะมากแต่ไมค์เขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมที่จะขายสิทธิบัตรนี้ให้และจะไปบอกเจฟฟรีย์ด้วยพร้อมสวนกลับไปว่าที่บริษัททำแบบนี้ก็คงกลัวว่าจะแพ้คดีถ้าต้องขึ้นศาลพวกเขาจึงได้ออกมาแต่มาร์คก็ได้พูดกับไมค์ว่าเราควรรับข้อเสนอนั้นเพราะตอนนี้พวกเรานั้นถังแตกเราไม่มีเงินพอที่จะสู้คดีได้การขายสิทธิบัตรของเข็มก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะพวกเรานั้นก็จะได้เงินด้วยไมค์จึงได้พูดขึ้นว่าต่อให้เราขายสิทธิบัตรไปพวกมันก็ไม่ใช้และคนอีกนับล้านก็จะต้องใช้เข็มแบบเดิมและต้องติดเชื้อเอดส์กันอีกมากซึ่งมาร์คก็ได้ดูถูกไมค์ไปว่าไมค์ก็คงไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วยคนอีกนับล้านหรอกไมค์ก็แค่อยากจะชนะคดีและอยากได้เงินไมค์จึงได้บอกว่าเขาจะลงจากรถและเขาก็ได้ลงจากรถเพื่อเดินกลับบ้านเองในระหว่างทางกลับบ้านเขาก็ได้ไปซื้อยากับเด็กคนหนึ่งอีกแล้วและเขาก็ได้เดินกลับบ้านมาเรื่อยๆจนมีชายคนหนึ่งที่เดินตามเขามาโดยตลอดเข้ามาคุยกับเขา เขาได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อว่าเรดและเป็นพนักงานของบริษัทยูไนเต็ดและอีกอย่างหนึ่งเขานั้นเป็นคนรู้จักของวิกกี้ก่อนที่วิกกี้เธอจะเสียชีวิตลงเธอขอให้เรดนั้นเข้ามาคุยกับไมค์ซึ่งสิ่งที่เรดจะบอกกับไมค์ก็คือก่อนหน้านี้บริษัท United Medical Health มีประธานบริษัทคนหนึ่งที่ตั้งใจจะช่วยชีวิตคนนับล้านเข็มฉีดยาที่เขาผลิตเป็นเข็มของหลอดแก้วมันนำความร้อนได้ดีและฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดีซึ่งเขาจะใช้เข็มพลาสติกก็ได้แต่เข็มพลาสติกมันมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่าและเขาก็ยืนยันว่าเขาจะใช้หลอดแก้วจนในที่สุดเขาก็ได้เสียชีวิตลงและหลังจากเขาเสียชีวิตลงได้ไม่นานบริษัท United Medical Health ก็ได้หันกลับมาผลิตเป็นเข็มแบบพลาสติกและหลังจากนั้น10 ปีโรคเอดส์ก็ได้แพร่กระจายเป็นอย่างมากเพราะมีการวิจัยว่าโรคเอดส์นั้นแพร่กระจายจากการติดเชื้อจากเข็มฉีดยาที่เป็นแบบพลาสติกเพราะหลายๆโรงพยาบาลมีการใช้เข็มแบบใช้แล้วใช้ซ้ำถึงขนาดที่ว่าบางโรงพยาบาลใช้มากถึง200กว่าครั้งและเข็มพลาสติกนี้ก็เป็นบ่อเกิดให้โรคเอดส์นั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกทั้งในแอฟริกาอินโดนีเซียอินเดียและอื่นๆอีกมากมายแต่บริษัทก็พยายามที่จะปกปิดข่าวเหล่านี้เอาไว้และใช้เข็มพลาสติกต่อไปเพราะว่าต้นทุนมันต่ำเรดจึงได้อยากให้ไมค์ช่วยทำคดีนี้ต่อให้ถึงที่สุดเพราะไหนๆเขาก็จะชนะแล้วพร้อมกับเปิดวิดีโอของชาวแอฟริกาที่พวกเขาหาเข็มที่ใช้แล้วกลับไปใช้ซ้ำในโรงพยาบาลซึ่งข่าวนี้บริษัทก็พยายามปกปิดเหมือนกันและอยากให้ไมค์สานต่อเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ไมค์เขาก็ได้ตัดพ้อไปว่าเขาก็แค่ทนายตัวเล็กๆคนหนึ่งเขาไม่มีทางทำได้หรอกเรดจึงได้ผิดหวังในตัวไมค์พร้อมกับเดินออกไปทันที ไมค์ที่ได้นั่งดูวิดีโอเขาก็ได้นึกอะไรขึ้นได้และรีบโทรหามาร์คโดยความที่มันดึกแล้วมาร์คจึงบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนเช้าแล้วกันและตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วลูกของเขาก็ตื่นด้วยและอีกเรื่องหนึ่งเจฟฟรีย์นั้นยอมขายสิทธิบัตรให้กับบริษัทแล้วทำให้ไมค์ตัดสินใจหยิบเสื้อผ้าแต่งตัวพร้อมกับเดินออกจากบ้านทั้งที่ฝนตกโดยเขาได้ตรงไปที่บ้านของทนายไพลซึ่งเป็นทนายของบริษัทยูไนเต็ดพร้อมกับมาขอร้องให้ไพช่วยคดีนี้เขาหน่อยเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่การช่วยคดีแต่มันเป็นการช่วยชีวิตคนนับล้านแต่ไพรส์เขาก็ไม่ยอมช่วยเพราะเขาให้เหตุผลว่าต่อให้เราชนะคดีก็แล้วแต่เดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาทำอีกยกตัวอย่างบริษัทบุหรี่พวกเขาโดนฟ้องมาตั้งกี่ครั้งเสียค่าเสียหายไปตั้งกี่ครั้งแต่พวกเขาก็ผลิตต่อไปเรื่อยๆแถมผู้ใช้บุหรี่ก็ยังเพิ่มขึ้นไม่มีหยุดเพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์หรอกแต่ไมค์เขายืนยันว่าเขาจะสู้ต่อและเขาจะเอาผู้ที่ติดโรคจากการโดนเข็มทิ่มมาขึ้นศาลเพื่อเป็นพยานด้วยและไมค์ก็ได้กลับบ้านแต่ก็ได้มีรถคันหนึ่งสตาร์ทตามเขาไปและตามเขากลับบ้านจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ตอนเช้าณบริษัททนายความมาร์คได้เอาเงินจำนวนหนึ่งมาให้กับเลขาของเขาและบอกว่านี่คือโบนัสที่เธอนั้นทำงานอย่างหนักทั้งทำหน้าที่เป็นเลขาและทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับเธอจึงได้ยื่นเอกสารที่ไมค์ส่งเอกสารมาให้กับมาร์คซึ่งเป็นเอกสารที่เยอะมากๆแต่แล้วอยู่ๆมาร์คก็ได้รับโทรศัพท์ซึ่งเป็นข่าวร้ายทางตำรวจนั้นได้แจ้งว่าตอนนี้ไมค์ได้เสียชีวิตแล้วมาร์คได้รีบเดินทางไปที่บ้านของไมค์ทันทีโดยความตกใจและเขาก็ได้เจอไมค์ร่างอันไร้วิญญาณของเขานอนอยู่ที่เตียงโดยพวกเขาพูดกันว่าน่าจะเกิดจากการเสพยาเกินขนาดมาร์คที่ได้เข้าไปภายในบ้านของไมค์เขาจึงเจอกำแพงที่ไมค์นั้นพยายามวาดหลักฐานทุกอย่างพร้อมกับแปะหลักฐานทุกอย่างเอาไว้ดูเหมือนว่าไมค์จะจริงจังกับคดีนี้มากเขาต้องการช่วยชีวิตคนจากการโดนเข็มทิ่มจริงๆซึ่งมาร์คไม่เคยเห็นไมค์จริงจังขนาดนี้มาก่อนเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเพื่อนของเขาจะทำแบบนี้เขาได้เสียใจเป็นอย่างมากที่เขานั้นเสียเพื่อนรักของเขาไปทางตำรวจจึงได้หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาพร้อมกับบอกว่านี่คือเข็มฉีดยาที่ไมค์นั้นใช้ฉีดเลยได้ถามว่าเคยเห็นเข็มแบบนี้ไหมซึ่งมาร์คก็ตอบว่าเคยเห็นนี่คือเข็มนิรภัยมันไม่สามารถใช้ซ้ำได้นั่นเป็นเหตุผลที่เขานั้นต้องใช้เยอะขนาดนี้และจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพไปหนังได้ตัดภาพมาที่การเจรจาที่บริษัทอีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้มาร์คและเจฟฟรีย์ได้เป็นคนยื่นฟ้องเองโดยได้พาพยานมาด้วยโดยพยานเหล่านี้คือคนที่โดนเข็มทิ่มและติดโรคพร้อมกับเปิดตัวทนายคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือพวกเขานั่นก็คือมาร์คลาเนียโดยลาเนียเป็นทนายคนหนึ่งที่เคยฟ้องบริษัทใหญ่และเขาก็ชนะคดีลาเนียได้เห็นเอกสารและหลักฐานที่ไมค์เคยเก็บรวบรวมเอาไว้และเมื่อเขาได้อ่านเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าแทบอดใจไม่ไหวเลยที่จะเจอกันในชั้นศาลพร้อมกับมีข้อความขึ้นมาว่ามาร์คลาเนียสามารถฟ้องร้องบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้และได้รับค่าเสียหายมากกว่า 150 ล้านดอลลาร์ โรงพยาบาลกว่า 1,000 แห่งหันมาใช้เข็มนิรภัย แต่หลายๆ โรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลเล็กๆ ก็ยังใช้เข็มแบบพลาสติกอยู่ และมีการใช้ซ้ำมากกว่า 100 ครั้ง และหนังเรื่องนี้ก็ได้อุทิศให้กับไมค์ไวท์ผู้ที่เป็นทั้งทนาย เพลย์บอย ขี้ยา จอมเจ้าเล่ห์และเพื่อนคนสำคัญ จากนั้นหนังก็ได้จบไปครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องปิดช่องไวรัสฆ่าโลก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สร้างมาจากเรื่องจริง และเหตุการณ์นี้เราก็สามารถช่วยชีวิตคนที่ติดโรคจากการโดนเข็มทิ่มไปมากกว่าหลายล้านคน และหนังเรื่องนี้ยังได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.8 คะแนน ส่วนฝั่ง Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 52%คนดูให้ไปที่ 54%ครับ สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ สวัสดีครับ